สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ใจบุญทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของน้องรุ่งฟ้านะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องของเราด้วยนะคะ ก็หลังจากเอ่อไปอาบน้ำมานะคะ อาบน้ำมาก็มาอยู่ในป่านะคะ น้องรุ่งก็ เล่นกับพ่อนะคะ วันนี้เล่นกับพ่อควานนะคะ วันนี้พ่อล้วนแม่แมมมาสายนะคะ พอดีไปส่งน้องไดมอนด์มานะคะ ก็ไม่ได้พาน้องวิ่งวิ่งนะคะ วันนี้ พ่อไม่ได้พาวิ่งเนาะน้องรุ่งเนาะวันนี้ เล่นอยู่ในร่มแล้วกันวันนี้พ่อมาเล่นด้วยในร่มแล้วกันนะคะ ไหนพี่พอใจอยู่ไหนคะ ไหนลูกไหนไหนไหนเอ่ยไหนคะออกมาทางนี้ค่ะพ่อ ออกมาทางนี้ค่ะ ไหนคะมาออกมาเร็วออกมาเลยค่ะ ออกมาเลยสาวๆ อยากนอน นอนกับพ่อ จักรจี้หรือเปล่า นานนานนานเล่นกับพ่อแล้วนานนานเล่นกับพ่อแล้วพี่พอใจเล่นกับพ่อแล้ว เล่นกับพ่อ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 เอาพ่อยอกจักรจี้จักรจี้จักรจี้หนูจักรจี้จักรจี้จักรจี้ จักรจี้จักรจี้ค่ะ ป้าหยอกพี่พอใจอ้าพี่พอใจก็มีเล่นด้วยนะคะเอาพ่อเล่นกับพี่พอใจเลยเดี๋ยวน้องรุ่งจะทำยังไงนะคะ ในเมื่อพ่อเล่นกับพี่พอใจนะคะ น้องรุ่งจะแสดงอาการยังไงนะคะ ดูค่ะดูค่ะโอ้ยโอ้โอ้โอ้นอนบนตักพ่อโอ้โอ้โอ้ดูค่ะดูค่ะ พี่พอใจนอนบนตักพ่อค่ะ อ้าวลุกแล้วน้องรุ่ง เอาโอโอใหม่ให้พ่อโอใหม่ค่ะโอโอใหม่แล้วจะนอนบนตักพ่อแล้ว มาแล้วนอนบนตักพ่อแล้วนอนบนตักพ่อแล้ว มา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  โอ้ย ไหนคนไหนจะนอนบนตักพ่อเอ่ยดูค่ะห่วงพ่อนะคะน้องรุ่งห่วงพ่อพ่อหนูคนเดียวหรือเปล่าเนี่ยดูค่ะคนห่วงพ่อค่ะน้องรุ่ง พี่พอใจจะเล่นด้วย น้องรุ่งห่วงพ่อนะคะ ดูค่ะดูค่ะ อ่าดูน้องรุ่งจะแสดงอาการยังไงนะคะในเมื่อในเมื่อพ่อค่ะพ่อเล่นกับพี่พอใจนะคะน้องรุ่งจะแสดงอาการยังไงดูค่ะ ตายตายห่วงพ่อ พ่อ ดูค่ะดูค่ะพ่อแม่ซีค่ะดูค่ะพ่อพ่อเล่นกับ พี่พอใจนะคะน้องรุ่งจะแสดงอาการยังไงคะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเล่นกับพ่อแล้วหนูกับน้องรุ่งห่วงพ่อ ดูค่ะไม่ยอมไม่เล่นกับพี่พอใจนะคะ มีการห่วงพ่อดูค่ะเบียดพี่พอใจออกไปพี่พอใจงอนแล้ว ดูค่ะเบียดพี่พอใจออกไปโอ้ยพี่พอใจงอนแล้วโกรธแล้วด้วยนะ โอ้ยงอนแล้วพี่พอใจงอนแล้ว โอ้ยน้องรุ่งเอ้ย ห่วงพ่อนะคะไม่ให้พี่พอใจเล่นกับพ่อหนู ดูค่ะเด็กดูค่ะเด็กๆห่วงพ่อนะคะ อ่าพ่อแล้วแกล้งแกล้งน้องรุ่งอีกพ่อแกล้งน้องรุ่ง พ่อแกล้งน้องรุ่ง แกล้งน้องรุ่งอ่ะพ่ออ่ะพ่อ อ่าน้องรุ่งจะทำยังไงคะ <laughs> คนห่วงพ่อนะคะดูค่ะเบียดไว้นะคะไม่ให้พี่พอใจเล่นกับพ่อดูค่ะดูดูค่ะ ดูค่ะไม่ยอมให้พ่ออ่ะพ่อลองเอาออกไปสิคะ อ่านานนานไงพ่อเลยอ้าไม่ยอมนะคะไม่ยอม นานนานดูค่ะห่วงพ่อโอ้ย ดูค่ะดูค่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย ดูค่ะห่วงพ่อนะคะ โอ้ยโอ้ยระวังถูกพ่อนะลูกระวังด้วยพี่พอใจไม่เอานะลูก
นอนเออนอนนอนนอน
นอนนอนเล่นกับพ่อนอนเล่นกับพ่อแล้วโอ้ยดูคนห่วงพ่อดูค่ะดูค่ะดูค่ะไม่ให้พ่อเล่นกับพี่พอใจดูค่ะดูค่ะ ดูค่ะคลานบังเลยนะคะ ดูค่ะ อ๋อยอมรับห่วงพ่อจริงๆน้องรุ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ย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 ไม่ยอมนะคะน้องรุ่งไม่ยอม ไม่ยอมให้ให้พี่พอใจเล่นกับพ่อนะคะดูค่ะดูค่ะเสียงก็เพราะด้วย พี่พอใจงอนไปแล้วนะคะงอนไปแล้ว ดูค่ะ ตายคนห่วงพ่อเนาะ ดู ดูค่ะไม่ยอมให้พี่พอใจเล่นกับพ่อเลยนะคะห่วงพ่อไว้คนเดียวนะเนี่ยเราอะ ฮะน้องรุ่ง เราห่วงพ่อไว้คนเดียวเหรอคะ เราห่วงพ่อไว้คนเดียว โอ้ค่ะดูค่ะดูค่ะ ห่วงพ่อไว้คนเดียวจริงๆด้วย พี่พอใจงอนไปเลยนะคะ ระวังนะคะ
อ่ะนอนลงนอนนอน
น้องรุ่งเล่นแรงไหมคะพ่อน้องรุ่งเล่นแรงไหมคะ
นอนลงเลย
พ่อคะน้องรุ่งเล่นแรงไหม
นอนนอนลงเลย
นอนลงแล้วนอนลงเหมือนพี่พอใจเมื่อกี้ไงลูก ไปแล้วนะคะเดี๋ยวก็มาพ่อนั่งรอเดี๋ยวก็มา นานไปไม่ถึงไหนเลย ยอมรับจริงๆแล้วห่วงพ่อจริงๆนะคะพี่พอใจจะเล่นด้วยไม่ยอมให้เล่นเลยนะคะ เบียดพี่พอใจออกนะคะ ไม่ให้เล่นด้วย โอ้ทรายเสกใส่พ่อเลยนะคะเราเนี่ย ห่วงพ่อจริงๆเลยนะคะ เด็กห่วงพ่อเนาะ
ใจมาพอใจมา
พี่พอใจมาแล้ว ทำยังไงคะดูค่ะดูค่ะพี่พอใจมาแล้วดูดูดูห่วงพ่อนะคะพี่พอใจก็มาเล่นด้วยแล้ว ดูค่ะจะทำยังไงคะ พ่อจะเล่นกับพี่พอใจน้องรุ่งจะทำไงอุ้ยอุ้ยวนพ่อละ ไม่ให้พ่อเล่นกับพี่พอใจค่ะ เอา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 ดูค่ะดูค่ะเอาขาเบียดพ่อไว้นะคะ ดูค่ะอ้าวหมอบหมอบนอนกับพ่อนอนกับพ่อค่ะพี่พอใจนอนกับพ่อค่ะดูน้องรุ่งไม่ให้เล่นนะคะ น้องรุ่งไม่ให้พ่อเล่นกับพี่พอใจดูค่ะดูค่ะดูค่ะไม่ยอม
โอ้
น้องรุ่งพี่พอ้ใจทำไมทำอย่างนั้นลูกพี่พอใจชอบมีขาหลังนะคะ
โอ้ โอ โอ้
โอ้ยไม่ไหวแล้วนะพี่พอใจ
เผลอไม่ได้เลย เผลอโดน
เผลอโดนเลยนะคะพี่พอใจ พี่พอใจหนูเล่นระวังหน่อยสิคะพ่อนะลูก น้องรุ่งไม่ให้ไปหาพี่พอใจนะคะ
เออจำเสียงเสียงจำเออ เออ
พ่อค่อยๆจับค่ะอย่าไปนั่ง พี่พอใจรู้สึกว่าจะมีขาหลังแล้วนะทุกวันเนี่ย พ่อจะเล่นกับพี่พอใจไม่ให้เล่นค่ะดูค่ะ เดินเบียดไว้ไม่ให้เล่นนะคะดูค่ะดูค่ะ ให้พ่อไปเล่นด้วย เขาไม่เล่นละค่ะเขาเล่นไม่เอ่ยแต่เขาออกมาถ้าเขาอยากเล่นเขาออกมาเองค่ะพ่อ
เออ โอ้ยเนาะ
นอนนอนค่ะนอนนอนค่ะพี่พอใจนอนค่ะ มามาค่ะทางนี้ค่ะพ่อมาทางนี้ค่ะ พี่พอใจจะระแวงหลังนะคะ จะระแวงหลังนะคะพี่พอใจชอบระแวงข้างหลังนะคะ
เอ๊ะเอ๊ะ
ดูค่ะไม่ยอมให้พ่อไปเล่นนะคะ พ่อหนีจะไปเล่นกับพี่พอใจน้องรุ่งก็ตามนะคะไม่ยอมไม่เล่นด้วยนะคะ <laughs> ดูค่ะดูค่ะ ดูค่ะดูค่ะ ดูน้องรุ่งไม่ยอมนะคะน้องรุ่งไม่ยอม เด็กไม่ยอมนะคะพ่อเล่นกับหนูบ้างสิ พ่ออยากเล่นกับหนูบ้างสิหนูห่วงพ่อนะคะ โอ้ยคนงอนงอนงอนพ่อ ไหนเอ่ยไหนเอ่ย
อันนี้มา
มาเร็วหาพ่อสิ
นะพอใจไหม
พอใจมาหาพ่อสิคะมามามาเล่นกับพ่อเหมือนกันมา เล่นตรงไหนเอ่ยมีที่เล่นอีกไหม มีที่ร่มอยู่ที่เดียวเนาะ แม่แม่ก็อยากเล่นด้วยหรือเปล่าเนี่ย แม่แม่อยากมาแจมด้วยอยากมาเล่นด้วยหรือเปล่าคะ
เออนอนนอน นอนเออ นอนนอนนอน นอนนอน นอน นอนเลย
ไม่นอนเขานอนเองเหรอพ่อเวลานอนเขาก็นอนเอง เออนอนกับพ่อลูกนอนกับพ่อ
เออ นอน
โอ้
เออ เออ
อ่า
นอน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 
นอนกับพ่อนอนกับพ่อ
นอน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  นอน นอน นอน
นี่กับพ่อเล่นกับพ่ออ้ายคลุกกันใหญ่เลย
นอน
สนุกใหญ่เลยนะคะ อ่าหนูขอพักหลุดนมก่อนนะคะพ่อค่ะ
รองเท้าไปไหนแล้ว
รองเท้าพ่อไปไหนแล้วทีนี้เล่นหายรองเท้าแล้วเหรอพี่พอใจ หนูเล่นจนหายรองเท้าแล้วเหรอลูก หายรองเท้าพ่อแล้วช่วยหาเลยนะ ช่วยพ่อหารองเท้าก่อน
นอนเออ
เออเก่งเก่งมากลูกเก่งมากค่ะเอ้ยดูความน่ารักของพ่อนะคะพ่อแล้วก็พี่พอใจแล้วก็น้องรุ่งนะคะดูค่ะ อีกคนจะดูดนมอีกคนจะเล่นนะคะ มีทั้งเด็กเล่นและเด็กกินนมนะคะ ระวังด้วยนะ
นอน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 
ดูค่ะพ่อเล่นกับพี่พอใจ เอ๋น้องรุ่งก็ห่วงห่วงพ่อเนาะคนห่วงพ่อก็มีนะคะ โอ้ เล่นกับพ่อนะคะ ระวังด้วยนะคะพี่พอใจเลย
นอนนอนนอน
คนงอนก็มีเนาะคนงอนพ่อไม่เล่นด้วยงอนหรือเปล่าเนี่ย อ้าวอ้าว
เออ น้อยใจบ่น้อยใจบ่
ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่องของเราด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ เราชมคลิปของเราในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ